ไม่เคยเห็นสสพรรคส้มไปงานศพเลย ไม่เลือกแล้ว อืม อืม คุณพี่จะอยากให้สสไปงานศพคุณพี่ทำไมคะ คือถ้าสสเขาไม่ไปงานศพคุณพี่คุณพี่จัดงานศพต่อไม่ได้หรอคะ คืออันนี้คือรู้ถึง หน้าที่ของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรกันไหมเนี่ย มันเป็นบทเรียนวิชาสังคมม.ต้นเลยนะ คือการศึกษาไทยมันทำอะไรกับคนไทยวะทำไมถึงประชาชนถึงหวังให้สสไปงานศพไปใส่ซองหรอ ต้องการแค่นี้จริงๆดิไปเลือกตั้งกันเนี่ย หวังให้แค่สสมางานศพคุณพี่เหรอ จริง คืออย่างนี้สสหน้าที่สสหน้าที่สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร เขาไม่ได้มีหน้าที่ไปงานศพ เขามีหน้าที่การออกกฎหมายการทำงานในสภาการทำงานทำกรรมาธิการ การผ่านงบประมาณแผ่นดินการเป็นตัวแทนประชาชน ไม่ได้มีหน้าที่ไปงานศพงานแต่งงานบวชไม่ได้มีหน้าที่ไปใส่ซองไม่ได้มี หน้าที่ไปทำอะไรแบบนั้นเว้ย แล้วนะ ถามไอ้พวกเลือกพรรคส้มทุกคนเลยก็ได้ มึงอยากให้สสที่มึงเลือกอะ เอาเวลาทำงานวันๆหนึ่งอะไปงานศพเหรอ ไม่เว้ยไม่ได้อยากให้สสวันเอาเอาเวลาทำงานไปงานศพ อยากให้เขาทำงานในสภางานที่เป็นหน้าที่ของเขาถ้าเจอนะสสพรรคส้มคนไหนนะ เอาเวลาไปงานศพนะไม่เลือกเออ ไอ้พวกคนไทยคนอื่นด้วยก็เหมือนกันเลิก mindset แบบนี้สักทีที่จะต้องหวังให้สสไปงานอะไรที่มันไม่ไม่ได้มันไม่ได้มีประโยชน์มันไม่เกิดประโยชน์อะไรกับประเทศชาติเลยไปงานศพมันเกิดอะไรกับประเทศชาติถามหน่อยพอเลิกพักค่ะ